สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือรายการ Mecha Anima ช่องที่เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์แปลกสัตว์อันตรายฉลามนะครับ ในคลิปนี้เนี่ย ก็ยังคงเป็นสัตว์หายากที่เรียกว่ามันหายากจนยังสงสัยว่ามันมีหรือเปล่า เพราะว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยมักถูกพูดถึงในฐานะแบบเออเอ้ยถูกล่ามาถูกพบมา โดยมีเหมือนจะมีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่มีการพูดถึงมันแล้วก็เห็นมันนะครับแต่ ก็ไม่มีรูปถ่ายมันนะครับ นั่นคือเสือนั่นเองและไม่ใช่เสือธรรมดานะครับมันคือเสือมอลตา หรือเสือสีน้ำเงินนะครับแต่คนสงสัยว่ามีเหรอเสือที่มีสีน้ำเงิน ซึ่งบอกตรงว่าเสือมอลตาและเสือน้ำเงินเนี่ยมันไม่ใช่เสือสายพันธุ์ใหม่อะไรนะครับมันอารมณ์คล้ายๆกับเสือดำนะครับเสือดำมันก็คือเสือดาวที่ มีเม็ดสีที่แตกต่างจากเสือดาวทั่วไปทำให้สีมันเป็นสีดำอะเนาะ เสือมอลต้าก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่มันเกิดในเสือโคร่ง ซึ่งรูปภาพที่นำมานี้ทั้งหมดนั้นคือรูปที่ตัดต่อแต่งเติมสีขึ้นมานะครับเพราะว่าไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายมันเลยนะครับ จนปัจจุบันนี้เนี่ย น่าจะสูญพันธุ์หรือไม่ก็ไม่มีอีกแล้วหรือต่อให้มีเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการผ่าเหล่าการกลายพันธุ์จากเม็ดสีจนกลายเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันยากกว่าเสือดำมากๆนะครับ โดยเสือมอลต้าตอนแรกผมอ่านว่า Maltese นะครับเพราะว่ามันสะกดอย่างนั้นนะ M A L T E S E นะครับ ซึ่งผมขอเรียกเสือสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปเป็นเสือที่ได้รับรายงานเหมือนยังไม่ได้พิสูจน์ชัดเจนว่า มันมีจริงแบบเป็นทางการไหม รายงานส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนจะอยู่ในมณฑลฝูเจี้ยนของประเทศจีนนะครับ หรือว่ากันว่าขนของมันเนี่ยเป็นสีน้ำเงินแถบสีเทาเข้ม ซึ่งเสือโคร่งมอลต้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาคาดการณ์ว่ามันเป็นสายพันธุ์พาเหล่าของเสือจีนใต้นะครับซึ่งไอเสือสายพันธุ์นี้ก็แทบจะสูญพันธุ์ในจีนแล้วเช่นกันนะครับ คือแค่เสือโคร่งจีนใต้ก็หายากมากๆแล้วปัจจุบันสายพันธุ์นี้เนี่ยในวิกิบอกว่า อยู่ขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์คือแค่ตัวเสือโคร่งจีนใต้ธรรมดายังหาแทบไม่ได้เลยนะครับอย่าหวังว่าจะหาเจอเสือโคร่งสีน้ำเงินเลยนะครับ
Great. Okay.
เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเสือโคร่งจีนใต้เนี่ยมันก็ถูกล่าเพื่อนำไปทำยาตามสไตล์จีนสไตล์เนาะหลายคนก็รู้อยู่นะครับ ว่าจีนหลายที่เนี่ยยังคงวิถีแบบโบราณนะครับนำสัตว์หายากหรือสัตว์ที่ปัจจุบันนี่คือแทบไม่มีแล้วเนี่ยยังคงมาปรุงยาอยู่นะครับเสือยังคงโดนอยู่นะครับ นอกจากในจีนเนี่ยก็ไม่ได้งานว่ามันถูกเจอในเกาหลีด้วยนะครับ โดยคำว่ามัลต้าเนี่ยเหมือนมันมาจากแมวนะครับแมวที่มีขนสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเป็นคนสะกดว่า M A L T A นะครับ ซึ่งไอตอนผมอ่านชื่อ Malta Tiger เนี่ยไอชื่อ M A L T S E เนี่ยผมนึกถึง Malta Falcon นะครับเป็นหนังปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ของจอห์นฮูสตัน ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาอิงจากหนังเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะว่าไอ้นกใน Malta Falcon นั่นก็ สื่อในรูปแบบของสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงอะไรแบบนั้นด้วยนะครับอันนี้นอกเรื่องผมชอบหนังนั้นนะครับ
The uh, stuff that dreams are made of. Huh?
โดยการพูดถึงและการพบเห็นของมันนะครับ โดยราวๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับ เรียกว่าโอ้โหเกินร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ตัวเฮนรี่คาร์ดเวลเนี่ย เขาเป็นมิชชันนารีชาวอเมริกันนะครับ แล้วก็เป็นนักล่าด้วย เขาก็มาล่าสัตว์แหละ เขาได้กล่าวว่าเออ เขาได้พบเห็นแล้วก็ล่าเสือสีน้ำเงินนะครับ ที่นอกเมืองฟูโจวนะครับ โดยเขาได้เขียนหนังสือการเดินทางเขาด้วยในชื่อ Blue Tiger ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ก็เกือบจะร้อยปีแล้วนะครับ นอกจากในจีนอย่างที่บอกไปนะครับว่ามีลูกชายของทหารอเมริกันเนี่ยที่ไปรับใช้ในเกาหลีในช่วงสงครามเกาหลีนะครับ เขาได้บอกว่าเออ พ่อของเขาเนี่ยที่เป็นทหารเนี่ยได้ไปเจอเสือสีน้ำเงินภูเขาด้วยนะครับ นอกจากในแถบของเกาหลีเนี่ยพม่าก็มีการพูดถึงเช่นกันนะครับ อย่างน้อยตอนนี้อยู่ใกล้ไทยสุดนะครับ โดยในสมัยก่อนเนี่ยนอกจากเสือน้ำเงินเนี่ยที่ถูกมองเป็นตำนานเนี่ย สมัยก่อนตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีเสือดำนะครับ ตอนแรกเสือดำในสมัยก่อนเนี่ยก็ยังถูกมองเป็นสัตว์ตำนานเช่นกันนะครับ แต่พอรู้ว่าเออมันเป็นสัตว์ที่มีสีผิวเนี่ยผิดปกติจากสายพันธุ์เดิมที่เป็นเสือดาวอะเนาะ ก็ได้พิสูจน์ว่าเสือดำนั้นมีอยู่จริง ส่วนเสือน้ำเงินเนี่ยเขาคาดการณ์ว่ามันก็น่าจะมีอยู่จริงนั่นแหละครับ แค่มีความผิดปกติทางด้านพันธุกรรมเฉยๆนะครับ เพียงแต่โอกาสที่เกิดนั้นมันยากกว่าเสือดำมากๆนะครับ ซึ่งก็มีการสนับสนุนทฤษฎีที่ว่าเออเสือน้ำเงินอาจจะมีอยู่จริง ก็คือมาจากญาติของมันก็คือแมวนะครับ โดยอ้างอิงมาจากแมวมอลต้าเนี่ยแหละ ก็คือแมวที่ออกลูกออกมาแล้วลูกออกมาเนี่ยมีความปกติขนมันเป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเป็นแมวสายพันธุ์อ่า Russian Blue นะครับ แล้วก็ British Shorthair แล้วก็ British Blue นะครับ แต่แมวที่ออกลูกส่วนใหญ่พวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินอมเทาซะมากกว่า ไม่ใช่สีน้ำเงินเข้มๆนะครับ แล้วก็จะไม่เกิดน้ำเงินลายด้วยนะครับ อย่างในประเทศไทยเนี่ยก็มีการพูดถึงเสือพันธุ์นี้อยู่บ้างนะครับ แม้แต่ในแฟนเพจของสำรวจโลก ก็มีการพูดถึง Malta Tiger นะครับ หรือแม้แต่คลิปหลายคลิป YouTube เนี่ยที่มีการพูดถึงเสือหายากเนี่ย มัลต้าก็มีการพูดถึงนะครับ ในฐานะเสือที่หายากและอาจจะไม่เป็นที่รู้จัก หรือแม้แต่มันสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ ในข้อมูลของประเทศไทยเนี่ยผมหาจากหลายที่เนี่ย เขาบอกตรงกันว่าในสวนสัตว์เนี่ยเคยมีลูกเสือที่ออกมาเป็นลูกเสือสีฟ้ามาครั้งหนึ่งแต่ตายตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แสดงว่านอกจากตัวเป็นสีฟ้าเนี่ยโอกาสรอดก็ยากด้วยนะครับ ประมาณว่าแค่มีสีฟ้าก็ยากแล้ว มีสีฟ้าแล้วโตมาได้เนี่ยหายากยิ่งกว่านะครับ เสือกาคานี้เนี่ยเกิดในสวนสัตว์โอคลาโฮมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเกิดมาจากแม่เสือโคร่งปกติเนี่ยแหละ ก็แต่ในครั้งนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการค้นพบครั้งเดียวที่เราเห็นว่าเออมันมีลูกเสือสีฟ้าจริง แต่นั่นคือครั้งเดียวจริงๆนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ เอาแค่หาเสือโคร่งธรรมดาให้ได้ก่อนก็พอแล้วนะครับ ก็นับว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่เรียกว่ามันก็ไม่ใช่สัตว์แบบแปลกประหลาดอะไรก็แค่เป็นสัตว์ที่มีความปกติทางด้านสีแต่มันเกิดขึ้นได้ยากมากๆในหมู่เสือนะครับ และมันก็ไม่ได้เหมือนแบบเสือโคร่งขาวเนาะที่ปัจจุบันเราเห็นเกลื่อนในสวนสัตว์เลยนะครับเพราะว่าสามารถเพาะพันธุ์มันได้แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว เสือมอลต้านะครับเสือฟ้า ซึ่งข้อมูลนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับแล้วท่านผู้ชมท่านใดที่อาจมีข้อมูลมากกว่าผมเนี่ยก็มาแชร์ความรู้กันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ